เจ๊เจ๊คำว่ากรูมคืออะไรพ่อไม่เข้าใจ วันก่อนน่ะพ่อพาหมาหมาไปหาหมอเนี่ยแล้วหมอเขาบอกว่าต้องกรูมเพราะว่าน้องเป็นสังกะตัง ว่าสรุปว่าคำว่ากรูมมันคืออะไรเจ๊
กูมอะนะก็คือการตัดแต่งหรือว่าเสริมสวยหมาใช่ไหมป๋าทีเนี้ยกูมันมีตั้งหลายแบบทั้งเรื่องของแบบว่า เราจะต้องแปรงฟันให้หมาแถมยังต้องตัดเล็บให้หมาตัดขนให้หมาอีกอย่างบางตัวหมาที่มันขนยาวๆเขาก็จะตัดทุกๆสามถึงสี่สัปดาห์และที่สำคัญเขาก็จะหวีขนกันอย่างหมาอย่างอย่างปอมเนี่ยก็หวีกันทุกวันด้วยซ้ำเพราะว่าขนมันยาวมากแล้วถ้าขนมันหนานะป๊ามันจะเป็นสังกะตังใช่ไหมพอมันเป็นสังกะตังมันก็จะกินเนื้อแล้วก็เป็นแผลได้ทำให้น้องเจ็บได้
อ๋อสรุปกรูมก็คือแค่การหวีงั้นน่ะ
ใช่ก็คือการเสริมใช่อาบน้ำตัดขนแปรงฟันได้หมดเลยป๊า
แค่นั้นน่ะ แล้วมันได้ทุกต้องทำทุกพันธุ์เลยไหมหมาทุกเนี่ยของเราเลี้ยงปอมเราก็หรือเรากรูมโอเค
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นพันธุ์อื่นน่ะกรูมไหม
ก็กลัวเหมือนกัน
เหรอ
ใช่ทั้งหมาทั้งแมวเลย ใช
อ๋อพูดง่ายๆคือจะทำให้น้องขนสวยแล้วก็ไม่ไม่พันกัน
่ ใช่สุขภาพดีขนสวยเงางาม
โอเคอย่าลืมนะครับกรูมน้องๆด้วยนะครับสำหรับคนที่รักสัตว์และเลี้ยงน้องหมาน้องแมวฝากติดตามนะครับช่องของเราด้วยก๊อกกระดู
เย้
กูกะ
ดอก
ดอ